เมื่อนายอานนท์ นำภาทนายความสิทธิมนุษยชนและนักกิจกรรมการเมืองต่อต้านการทำรัฐประหารโพสต์ข้อความทาง Facebook เปิดแชทของนายเคร้อยล้าน ที่ส่งข้อความเข้ามาข่มขู่ว่ามึงแน่จริงเจอกับจุดจุดจุดไหม คนอย่างมึงกระจอกชั้นต่ำอย่าให้กูเจอนะ แล้วมึงจะจำกูไปอีกนานพร้อมกับพยายามโทรเข้ามาผ่านทาง Messenger ของ Facebook ทั้งนี้อานนท์เขียนข้อความระบุว่าการข่มขู่จะทำร้ายคนอื่นหลายครั้งแต่กระบวนการยุติธรรมก็ทำอะไรไม่ได้พร้อมแฮชแท็กสำนักงานตำรวจแห่งชาติและศาลอาญากรุงเทพใต้